โอไฮโอโกเซมาสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเดิมนะฮะซุปแบงค์ วันนี้เราอยู่ในงาน Japan Mobility นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้เรามากับทางไทย Honda พาเรามาชมบูธสุดอลังการนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าใหญ่ที่สุดในงาน Japan Mobility เลยนะฮะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเจออะไรบ้างแน่นอน เราจะไม่ได้เห็นแค่ สอง ล้อเท่านั้นนะครับ เราจะเห็นทั้ง สี่ ล้อ สอง ล้อ เครื่องบิน เรือนะฮะอากาศยานนะครับ บอกเลยว่าบูธนี้ไปไกลมากๆนะครับ และอลังการที่สุดในงาน Japan Mobility ไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างไปครับ นี่เลยโซนแรกนะครับ คันนี้เป็น boat concept นะครับ โอ้โห ดูการดีไซน์ เนี่ย ฝั่ง Honda Marine นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะเป็นระดับแบบ วี แปด นะครับ ถูกติดตั้ง สาม ตัว โอ้โห อลังการครับ สามห้าศูนย์ วี แปด นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ แต่เข้ามาก็เจอเลยนะฮะ คันนี้ โอ้โห ต้องไม่ใช่คำว่าคันละ ลำนี้ดีกว่าครับ Honda Jet Elite ทู นะฮะ เป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ สวยงามมาก นี่ นี่คือเอาลำขนาดแบบหนึ่งต่อหนึ่งเข้ามาโชว์ในงานเลยนะว่าคุณจะมีอะไรบ้างถ้าคุณซื้อลำนี้นะผมเคยกดเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ สามารถ custom สีนะครับ ข้างในข้างนอกนะครับ ตัวเบาะฟังก์ชันรวมไปถึงอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ระบบนำทางทุกอย่างเนี่ยนะครับ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ แล้วแต่กำลังทรัพย์นะฮะ นี่ครับ เครื่องบินนะครับ เอาเครื่องบินมาโชว์นะฮะ ต่อมาอีกหนึ่งมุมเลย นี่ครับ นี่คือ
You know, really
กระสวยอวกาศ
live in, you know, you
ไม่ใช่นะฮะ นี่คือจรวดนะครับที่ Honda ได้พัฒนาและลองยิงขึ้นไปบนฟ้านะครับ
you don't really travel that much.
นี่ฮะ เราดู insert ไปด้วยนี่ครับ ยิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วกลับมาลงจอดเองได้ นี่ครับ Rocket Return to Landing Area นะครับ โอ้โห อีลอน มัสก์ต้องมามองแล้วครับ Honda พัฒนาไปถึงขั้นนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สามารถกลับมาจอดเองได้นะครับ นี่ก็คือลำนี้เลย มีเครื่องบินแล้วนะครับ มีตัวจรวด rocket แล้ว เอามาโชว์ในงาน อลังการมากอะที่ไทยเอาไหมครับ แต่บอกไทย Honda เอามาโชว์บ้างครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของความประสบความสำเร็จนะครับ นี่ฮะ มีหลายอย่างเลยนะครับ รถคอนเซปต์ Micro อี วี นะครับ คันนี้ Honda Micro อี วี นะครับ เป็นรถสี่ล้อนะครับ น่ารักน่ารักนะฮะ มี Honda Skateboard ด้วย นี่ Honda Skateboard แล้วก็เป็น e-bike นะครับ จักรยานไฟฟ้า นี่ครับ จักรยานไฟฟ้า e-bike เฟรมนี่ ช่วงล่างเป็น fork นะครับ น่าจะเป็นแบบ full sus นะฮะ ตัวนี้โช้คหน้าโช้คหลังโช้คกลางนะครับ มีมอเตอร์ นี่ครับ มีตัว swing arm แยกต่างหากนะครับ ชุดเกียร์ก็เป็นไฟฟ้าโอ้โห น่าสนใจครับ ก็พัฒนาทุกรูปแบบครับ ที่อยู่ในงานนะฮะ มีรถยนต์ด้วยนะครับ เราไปดูด้านหน้าดีกว่า นี่ ดูตามมันไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะค่อยๆพาชมไปทีละคันทีละคันนะครับ นี่ฮะ คันนี้เป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับ อี เอฟ ซี อี วี นะฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่าทาง Honda Car ประเทศไทยจะเอาไปโชว์ไหมนะครับ เนี่ยก็มีการโชว์ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ในคันนี้ สวยงามครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ทุกคนก็สนใจนะครับ โมเดลในใน segment นี้นะฮะนี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับ Acura นะครับ ก็เป็น Honda Acura โอ้โห คันนี้ดูแบบความเป็น เอ็กซ์ ยู วี นะครับ น่าจะเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะ Honda กับ Acura นี่ก็เป็นเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ นี่ เอ็น วัน
สาม สอง สำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นรถ K-car มาก่อนนะก็คือเป็น ไอ ซี อี นั่นเอง แต่ว่าเขาได้เอามาใส่
นี่ฮะ ก็มีพี่ๆคนไทยก็มาดูงานกันหลายค่ายนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยงามมากครับ เอ็น วัน ตัวนี้น่าเป็นไฟฟ้าด้วย
ดีไซน์ภายในนะก็เรียบเรียบ
ไปกันต่อ นี่ครับ อีกหนึ่งรุ่น เดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า Honda Super One ตัวนี้เป็น prototype เหมือนรถ โห น่ารักมากเลยอ่ะ ดูคันนี้ Super One Prototype คาลิปเปอร์สีแดง นะ โอ้โห น่ารัก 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 บ้านเราไม่รู้มีไหมอ่ะ ส่องกันไปเรื่อยๆ ไปดูกันต่อดีกว่านะฮะ เพราะมีแบบหลายรุ่นมากๆนะครับ มี Honda Zero Saloon เฮ้ย คันนี้เคยจอดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ที่ The Move by Honda นะครับ นี่ฮะ เราคงไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับ ผมจะพาดูรอบๆนะ Honda Zero นะครับ คันนี้เหมือน feel เหมือนแบบคอนเซปต์ของ ซี อาร์ วี เลยอะ sizing พอๆกันนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งคันก็เป็น Honda Zero เอส ยู วี นะครับ ผมว่าพวกนี้เป็นเหมือนแบบคอนเซปต์ที่ Honda เองเขาก็ตั้งใจไว้ว่าจะอยู่ในกลุ่มของ Zero Carbon นะครับ ก็พยายามพัฒนารถไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะ เพราะเทคโนโลยีตัวล้อตัวไฟนะครับ กระจกรูปทรงต่างๆนะครับ มันดูมีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวคากันบ้างดีกว่านะครับ เห็นเขาว่ามีการเปิดตัว Prelude นะครับ Honda Prelude ตัวใหม่ จริงๆผมก็ได้ยินมานานแล้ว Prelude วันนี้กลับมาในแบบความเป็น Edition ใหม่ สองพันยี่สิบหก นะครับ โห สวยมากสีแดง โห ดูประตูท้ายเนี่ย เขามีพาไปดูข้างในดีกว่า เนี่ย Prelude สวยมาก คาลิปเปอร์สีน้ำเงิน นี่ครับ สีแดงนี่ racing มากอะ มีความเป็นสปอร์ตแบบสุดๆนะครับ เข้าไปส่องภายในดีกว่า ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปดู โอ้โห นี่ด้านใน นี่ครับ มีโลโก้ Prelude นะ ภายในสปอร์ตมาก สองที่นั่งนะครับ นี่ด้านหลังเมื่อกี้เขาเปิดไว้ ว้าว กว้างมาก ก็มีเบาะหลังนะครับ แต่ก็คงจะนั่งลำบากนิดนึง นะฮะ นี่ฮะ กับ Prelude ตัวใหม่ นะครับ สายสี่ล้อ สวยงามสปอร์ตนะครับ เราพาไปดูโซนสองล้อกันบ้างดีกว่า ตรงสายเราเนาะ เราค่อยๆ เดินเข้ามาส่อง นี่ครับ กับโซนมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็น Honda Urban Concept อันนี้เราเห็นกันบ่อยแล้ว นะครับ Urban Concept ตัวนี้ แต่ คันนี้คือรถไฟฟ้าตัวใหม่ นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุด นี่ครับ Honda Irier นะฮะ โอ้โห สวยงาม เขาบอกว่าคันนี้จะเป็น คอนเซปต์ที่จะมาในปี สองพันสามสิบ นะครับ โอ้โห ดูดิ สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็น plug-in เลยนะ ไม่ได้เป็นแบบ swap แบตแบบพวก ซี ยู วี อี นะครับ นี่ เออ นี่ ไฟท้าย นะครับ Aerodynamic โอ้ โห สวยงามสุดๆครับคันนี้ ติดตามกันฮะ เราไปดู อีกหนึ่งโซนนะครับ ฝั่งของความ อันนี้ต้องเรียกว่าโซนสันดาป นะฮะ โซนสันดาป มีการนำตัว Honda ซี บี หนึ่งพัน เอฟ นะครับ เข้ามาโชว์ นะฮะ แล้วก็รถแข่ง นะครับ นี่ เรามาดูคันที่เป็นนี้ดีกว่า นี่ Honda ซี บี หนึ่งพัน เอฟ นะครับ คันนี้เป็น Inspiration เอา Freddie Spencer มาทำเป็นลวดลายนะครับของถัง นี่ฮะ ดูรู้เลยถ้าใครเป็นสายเล่นรถนะครับ Freddie Spencer นะครับ ไฟกลมมาพร้อมกับโม่งน้อยนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน นะครับ มาพร้อมกับ Quick Shifter นะครับ ใส่เกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ ทรงมันสวยนะ ผมว่ามันมีความเป็นคลาสสิก นะครับ modern คลาสสิกแล้วอะนะฮะ บางคนพูดถึงตัวเรือนไมล์เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า อันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม นะครับ เดิมๆเลยนะครับ รอบคัน ผมจะพูดถึงตัวเรือนไมล์เนี่ยนะครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ให้ตัวไฟกลมมา แต่ก่อนเราเป็น ซี บี พันร้อย อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับ ด้วยความยุคสมัยแหละ ด้วยความเป็นยุคสมัยแล้วเนี่ย มันก็เลย เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที มาให้นะครับ ใช้งานง่ายโดดเด่น นะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆ ระบบการแสดงผลเนี่ยก็จะโชว์ อยู่บนหน้าจอทั้งหมดเลยนะฮะ โหย สวยอะนะ ใครว่าแบบดูดูเป็นภาพไม่สวยนะผมบอกเลยว่า ตัวนี้ดูสวยเลย นะครับ ลุ้นกันว่าจะเข้าไทยไหมนะครับ เรามาดูรถแข่งดีกว่า พูดถึงรถแข่งคันนี้กันหน่อย นะครับ คันนี้มันก็คงจะเป็น รถแข่งที่ใช้เบสจากตัว ซี บี พัน เอฟ มานะครับ มีการตกแต่งหลายๆอย่างเลย ผมคิดว่ามันคือรถแข่งเลยดีกว่านะครับ คนแข่งสักรายการใดรายการหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น นะครับ มีการใส่นี่ปั๊ม Brembo นะครับ ด้านล่างนี่คือตัว จี พี โฟร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้เป็นคีบ Monoblock นะฮะ จานเปลี่ยนนะครับ เป็นจานแต่งล้อ โอ แซด Racing ยาง Pirelli นะครับ นี่ตัวโช้คอัพเป็นโมริวากินะฮะ ทำกับพัฒนาตัวไนตอนนะครับ สายถักเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนท่อโมริวากิ นะครับ ปั๊มหลังเป็น Brembo นี่ยาง Pirelli และผมคิดว่าคันนี้น่าจะลงแข่งมาแล้วด้วย นะครับ คันนี้น่าจะลงแข่งมาแล้วด้วย เพราะนี่ตัวยางก็มี เรื่องของการละลายแล้วก็การเปิดหน้ายางมาวิ่งกันเป็นขุยแล้ว นี่ครับ โอ แซด Racing สวยงามมากครับ ก็ใครที่ชอบเป็นความเป็น racer นะครับ ความเป็นสปอร์ต ตอบโจทย์ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ทั้ง Honda Dio นะครับ Dio Light นะครับ บ้านเราไม่มีนะครับ ส่วนตัว Africa Twin นะครับ Adventure Sport นะครับ ตัวนี้ก็ มีอยู่แล้วบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นได้บางทีบางก็เป็นตัว Africa Twin ตัวธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้ Adventure Sport ล้อหน้า สิบเก้า นิ้วก็จะมีรูปทรงที่เตี้ยกว่าล่ำกว่านะครับ ขี่เน้นทางดำมามากกว่านะ ขี่ง่ายครับคันนี้นะครับ แล้วก็มีพวก Rebel นะครับ คลาสสิกเรโทรนะครับ Rebel พันร้อย ดี ซี ที นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัว Rebel สามร้อย นะครับ สูบเดียว เอามาโชว์ด้วย คือต้องบอกก่อนว่าที่ Japan Mobility เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของตัว นวัตกรรมหลายๆอย่างนะครับ สรุปไว้ก่อนเลยนะฮะสรุปให้ก่อนเลยว่าในงานนี้นะครับด้วยความที่เป็น Japan Mobility นะครับก็ จะ โชว์ในเรื่องของนวัตกรรมของค่ายนะครับทั้งเรื่องของตัวรถตัวเรือเครื่องยนต์ Honda Marine นะครับ ฝั่งอากาศยานก็เอามาโชว์ด้วยนะในเรื่องของจรวดที่ขึ้นไปแล้วก็ลงมาจอดนะครับ ในจุดเดิมได้นะฮะเรื่องของตัวรถไฟฟ้า ตัว concept car นะ Zero Saloon Zero เอส ยู วี นะครับรวมไปถึงรถ Honda Prelude ตัวใหม่ นะครับและรถมอเตอร์ไซค์ คอนเซปต์นะฮะทั้งหมดทั้งงานเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดของ Honda นะครับที่เอามาโชว์นะครับและแน่นอนเขาจะมีผลิตภัณฑ์ ใหม่ๆ สองพันยี่สิบหก มาให้เราชมอย่างแน่นอนเพราะว่า วันที่เราเข้าไปที่โรงงานที่คุมาโมโตะเนี่ยผมคิดว่ามีอีกหลายๆโซนที่ประกอบรถตัวใหม่โมเดล สองพันยี่สิบหก กันอยู่นะติดตามได้เลยนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวโมโตคอร์สจะมาเจาะลึกเจาะให้ดูว่าจะมีโมเดลไหนโมเดลใหม่มาให้ชมกันวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ